อ๊อฟ ศุภณัฐ ยืดอกยอมรับ ผมเป็นคนผิดเองที่นอกใจ เป็นอีกหนึ่งคู่รักนักร้องมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างรู้จักและชื่นชอบสำหรับธัญญ่าอาร์สยามและหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐ หลังเป็นข่าวฮือฮากรณีลูกทุ่งสาวธัญญ่าอาร์สยามออกมาประกาศเลิกกับหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐไปก่อนหน้านี้ทำให้ใครต่อใครสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของทั้งคู่ล่าสุดหนุ่มออฟก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองเพราะธัญญาจับได้ว่าเขาไปคุยกับสาวอื่นพร้อมบอกสาเหตุเป็นเพราะช่วงหลังมีปัญหากันบ่อยและไม่ยอมคุยจนต้องไปหารอยยิ้มใหม่ๆส่วนสาวคนนั้นก็จบความสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อ และตั้งใจจะไม่มีแฟนไปอีกยาวๆเพราะไม่อยากทำให้ผู้หญิงเสียใจอีก